ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือทุกคนกันหน่อยครับเข้ามาช่วยกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับขยับเข้าใกล้ สองหมื่น ผู้ติดตามให้ได้มากที่สุดภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แหละครับประเด็นเริ่มต้นข่าวสารแรกของนี้ครับเบสขอพาคุณผู้ชมมากันที่ประเด็นของไทยลีกสองกันก่อนเลยครับเป็นประเด็นช่วงดราม่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยครับกับทางฝั่งของดานิโล โลเปสเลยครับแข้งชาวบราซิลของศรีสะเกษเลยครับได้ออกมาโพสต์ข้อความระบายความอัดอั้นครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านดานิโล โลเปสนั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเลยครับโดยมีใจความเลยครับว่าจะมีความสุขได้อย่างไรในเมื่อผู้จัดการสามารถตบหน้าเพื่อนร่วมทีมได้จะมีความสุขได้อย่างไรเมื่อไม่สามารถใส่รองเท้าแตะไปกินข้าวกลางวันและมื้อเย็นได้หลังจากนั้นนั่งรถบัสมานานถึงสิบชั่วโมงแล้วผู้จัดการทีมก็ใช้คำหยาบคายและด่าคุณเป็นภาษาไทยฉันเหนื่อยมากอยากขอให้ฉันมีความสุขหรือหัวเราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะทำหน้าที่ในสนามอยู่บ้านพักผ่อนเหนื่อยมากนี่มันไม่ใช่มืออาชีพหากคุณต้องการความเคารพก็จงเคารพตัวเองซะโอ้โหโคตรเดือดเลยเลยครับสำหรับทางฝั่งของดานิโล โลเปสเลยครับแต่ซึ่งหลังจากนั้นครับทางฝั่งของผู้จัดการอย่างทางด้านคุณธนายุทธเลยครับผู้จัดการของศรีสะเกษเลยครับต้องให้ความเป็นธรรมกันด้วยเลยครับหลังจากที่ทางฝั่งของดานิโล โลเปสนั้นครับกองหน้าชาวบราซิลเลยครับของทางด้านศรีสะเกษได้ออกมาโพสต์ข้อความระบายเลยครับเรื่องที่มีผู้จัดการทีมเข้าไปตบหน้านักเตะเลยครับและก็ใช้คำพูดหยาบด่าทอซึ่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของผู้จัดการของศรีสะเกษอย่างคุณธนายุทธก็ได้ออกมายอมรับครับพร้อมกับชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านคุณธนายุทธนั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์สองข้อความเลยครับโดยข้อความแรกกันก่อนครับทางฝั่งของคุณธนายุทธก็ได้ออกมาโพสต์เลยครับว่าระบบทีมหากมีนักเตะไร้ระเบียบและวินัยหากไม่ถูกผมด่ามันก็ไม่ใช่ผมไม่เห็นแก่ผมก็ต้องเห็นตราสโมสรบนออกเสื้ออย่าทำตัวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่คนอื่นคนอื่นทำได้มีคนเดียวที่ทำได้แต่ไม่ทำส่วนที่โดนตบนั้นนักเตะต่างชาติไปสองครั้งมันนานมาแล้วและเจ้าตัวก็มายกมือไหว้และขอโทษผมไปแล้วเหตุเกิดจากไม่เข้าใจวัฒนธรรมและประเพณีคนไทยในขณะผมกำลังแจกตั๋วเครื่องบินอยู่เขาก็เข้ามาด้านหลังโดยยกเท้ามาทักทายผมก็เลยหันหลังไปตอบช่วงเย็นเขาก็เข้ามาขอโทษผมเลยครับนี่เลยครับประเด็นดราม่าทั้งสองฝั่งเลยครับก่อนที่จะมีการแข่งขันเลยครับในช่วงของเช่นวันนี้เลยครับซึ่งทางฝั่งของศรีสะเกษนั้นครับก็จะลงสนามพบกับชลบุรีเลยครับในศึกไทยลีกสองเลยครับในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เลยครับเวลา สิบแปดนาฬิกา สามสิบ นาทีเลยครับจากนั้นครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านจีโน่กันหน่อยครับออกมาเดือดเลยเลยครับโดยได้ออกมาบ่นเลยครับว่าได้ซ้อมแค่หนึ่งวันก่อนที่จะดวลกับบุรีรัมย์โดยได้ออกมาเดือดเลยครับหลังเมืองทองนั้นครับมีโปรแกรมที่ถี่มากๆเลยเลยครับโดยทางฝั่งของโค้ชจีโน่ เรเตรี่นั้นครับออกมาเดือดเลยครับต้องย้อนกลับไปกันที่หลังเกมเลยครับที่แพ้ไรออนซิตี้โดยการโวยวายโปรแกรมของไทยลีกเลยครับที่ให้เวลาเมืองทองซ้อมแค่วันเดียวครับก่อนที่จะเจอกับบุรีรัมย์ในวันพรุ่งนี้เลยครับโดยทางฝั่งของโค้ชจีโน่นั้นครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆเลยครับหลังจากจบเกมกับไลออนเลยครับต้องย้อนไปกันหน่อยครับว่าจากนี้ครับเราต้องกลับมาโฟกัสเกมกับบุรีรัมย์แน่นอนเลยครับว่ามันไม่ง่ายเลยแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนจัดโปรแกรมออกมากับการที่เราต้องเดินทางและซ้อมแค่วันเดียวก่อนเกมกับบุรีรัมย์บางครั้งผมก็ไม่เข้าใจเลยจริงๆเลยครับซึ่งก็ต้องติดตามเชียร์กันต่อไปเลยครับในศึกบิ๊กแมตช์ประจำวันพรุ่งนี้เลยครับสำหรับทางฝั่งของเมืองทองกับบุรีรัมย์ครับที่สนาม บี จี Stadium เลยครับไม่ใช่สนามธันเดอร์โดมนะครับทุกคนครับตอนนี้ก็มีการโพสต์ออกมาจำหน่ายตั๋วแล้วครับใครที่ยังไม่มีตั๋วครับก็ไปซื้อกันได้เลยครับจากนั้นครับเรามาต่อที่ทางฝั่งของทางด้านโปรแกรมของทางด้านไทยลีกกันหน่อยครับหลังจบเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับหนึ่งคู่เลยครับระหว่างนครราชสีมาที่ได้ออกมาพบกับทางฝั่งของสุโขทัย เอฟซีเลยครับโดยทางฝั่งของโค้ชโจธีรศักดิ์โพออนนันท์ครับกุนซือของสวรรค์แคทก็ได้ออกมากล่าวเลยครับหลังนำลูกทีมนั้นครับเปิดบ้านไล่ตีเสมอสุโขทัยเลยครับสุดมันไปสองประตูต่อสองเลยครับในศึกฟุตบอลไทยลีกนัดที่ยี่สิบสามเมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่สนามของเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาด้วยกันเลยครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับจากผลดังกล่าวครับก็ทำให้ทางฝั่งของทัพสวรรค์แคทนั้นครับแข่งไปยี่สิบสามนัดแบ่งเป็นชนะหกเสมอสิบแพ้ไปเจ็ดมียี่สิบแปดคะแนนหลังอันดับที่สิบเอ็ดของตารางล่าสุดเลยครับและโดยซึ่งหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของโค้ชโจก็ได้ออกมาสัมภาษณ์หลังจบเกมเลยครับว่ายังไม่พอใจเลยครับที่ได้หนึ่งแต้มที่เราได้มาเพราะช่วงสิบนาทีแรกที่เราเสียสมาธิเสียถึงสองประตูและผมก็ว่าเลยครับมันทำให้เกมกลับมายากขึ้นทุกคนครับเริ่มเกมมุ่งมั่นที่จะเอาประตูให้ได้แต่ไม่ได้ระวังในส่วนของการป้องกันถ้าต้องตำหนินักเตะครับในเกมนี้ก็คือเรื่องของสิบนาทีแรกหลังจากนั้นครับแปดสิบนาทีหลังครับนักเตะของเราครับตั้งใจสู้จนตีเสมอ สองสอง ไม่ได้ไม่พอใจสักทีเดียวครับเกมนี้เราสร้างโอกาสได้เยอะมากของเกมได้เยอะมากเรายิงชนเสาบ้างชนคานบ้างพอจบจากตรงนั้นครับโอกาสตรงนั้นก็ไม่มีใครเลยครับแฮปปี้กับหนึ่งแต้มแต่ในสิ่งที่นักเตะแสดงออกมาครับคือการไม่ยอมแพ้ก็เป็นข้อดีเลยครับที่เราควรที่จะเก็บไว้ก็ต้องชื่นชมนักเตะของเราเหมือนกันครับที่เหลืออีกเจ็ดเกมในยี่สิบเอ็ดแต้มที่เราจะมีต้องให้เก็บก็ต้องทำงานหนักกันต่อไปเลยครับและแปดนาทีแรกครับที่เราเสียสองประตูในเกมนี้ครับผมยอมรับเลยครับว่าช็อกเหมือนกันแฟนบอลก็ช็อกผมเข้าใจได้แต่เราก็พยายามที่จะกลับมาทวงประตูคืนจากลูกแรกและก็ลูกสองหลังจากนั้นครับก็พยายามเลยครับที่จะเก็บลูกสามให้ได้เพื่อที่จะเอาชนะแต่ก็ทำไม่ได้เลยครับเราเล่นในบ้านเราคาดหวังถึงสามแต้มแต่ทางสุโขทัยครับขอเขาตามคานบ้านมาก็ไม่อยากเป็นผู้แพ้เหมือนกันผมว่าถ้ามองในเรื่องของฟุตบอลครับมันก็เป็นเกมที่สนุกเหมือนกันเลยครับและซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของนครราชสีมาครับก็จะต้องออกไปเยือนการท่าเรือ เอฟซีเลยครับในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคมในเดือนหน้าเลยครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงที่สนามแพทสเตเดียมเลยครับจากนั้นครับเราไปต่อที่สุโขทัยกันบ้างเลยครับอีกหนึ่งทีมเหมือนกันเลยครับอย่างทางฝั่งของโค้ชโดนัทก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่านักเตะนั้นครับเสียสมาธิหลังสุโขทัยเก็บได้เพียงแค่หนึ่งแต้มจากนครราชสีมาเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับสถานการณ์ของสุโขทัย เอฟซีนั้นครับหลังจากลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดเลยครับเก็บไปได้แค่ สามสิบ คะแนนหลังอันดับที่ แปด ของตารางอยู่ในตอนนี้เลยครับโดยทางฝั่งของโค้ชโดนัทนั้นครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเช่นกันเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมเลยครับที่สู้ด้วยกันเทคนิคจริงๆเป็นอีกหนึ่งเกมเลยครับที่สนุกแต่ว่าเราก็แอบเสียดายเลยครับเรานำถึงสองประตูเรามาเสียสมาธิโดยอุบัติเหตุของฟุตบอลมันก็เลยทำให้บางอย่างครับมันรวนไปหน่อยในช่วงหลังครับเราก็ประเมินมาแล้วเลยครับว่านครราชสีมามีข้อดีอย่างไรก็เลยมีการปรับเปลี่ยนระบบแต่พอเริ่มเข้ามาครับมันก็มาเสียเร็วทำให้เกมเสมอกันไป สองสอง แต่สุดท้ายครับก็ลากเดือนเลยครับกว่าจะได้หนึ่งแต้มกลับออกมาได้ต้องชื่นชมน้องๆทุกคนเลยครับวันนี้เราก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนเทคนิคเปลี่ยนผู้เล่นลงไปซึ่งวันนี้ครับเราก็มีนักเตะที่ลงไปเล่นซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งของตัวเองสองคนด้วยกันมันก็เลยทำให้เกมครับไม่ค่อย smooth มากนักแต่น้องๆทุกคนครับทำหน้าที่ได้ดีและทำได้ perfect มากวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าหนึ่งแต้มสำหรับทั้งสองทีมครับผมว่ามันยุติธรรมแต่เราแค่แอบเสียดายครับเรานำถึง สองศูนย์ เรามาเสียสมาธิเราป้องกันไม่ได้เรื่องของละเอียดครับก็ต้องกลับไปปรับปรุงกันใหม่แต่อย่างน้อยๆครับวันนี้เราก็มีโอกาสจบและได้ถึงสองประตูก็ต้องชื่นชมน้องๆเลยครับที่ทุกคนนั้นครับลงไปทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบทุกคนเลยเลยครับมัน perfect มากๆเลยครับซึ่งในส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของสุโขทัยนั้นครับก็จะกลับไปเปิดบ้านเลยครับสนามทุ่งทะเลหลวงเลยครับต้อนรับการมาเยือนของทีมรองจ่าฝูงเลยครับอย่างแบงคอกยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่สองมีนาคมนี้เลยครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายของวันนี้ครับขอปิดท้ายที่ทางฝั่งของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เลยครับอย่างทางฝั่งของบอสโตโดออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ของเกษตรศาสตร์เลยครับหลังชนะเชียงใหม่ไปได้เลยครับอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับสำหรับทางฝั่งของโค้ชโตโน่ภาคิน คำวิลัยศักดิ์นั้นครับรักษาการประธานสโมสรของทางด้านเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับได้ออกมาเปิดใจถึงสถานการณ์ของทีมกับแฟนบอลเลยครับหลังจบเกมที่สามารถเอาชนะเชียงใหม่ไปสองประตูต่อศูนย์เลยครับในศึกเมืองไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ ยี่สิบหก ด้วยกันเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของบอสโตโน่นั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับแฟนฟุตบอลเลยครับว่าสัญญากับผมได้ไหมถ้าสมมุติว่าผมต้องทำต่อจริงๆอย่าทิ้งผมได้ไหมถ้าเราไม่สามารถที่หาคนรวยคนที่มีเงินเยอะๆมาให้เราได้ขอเสื้อคนละตัวได้ไหมอีกแปดนัดไปด้วยกันเลยครับซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางด้านเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นั้นครับก็จะต้องออกไปเยือนทีมอย่างทางด้านชลบุรีเลยเลยครับในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้เลยครับที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ